ดาวพระเกตุย้ายนะครับจะพาอะไรดีๆมาให้กับเรานะครับทั้ง 12 ราศีบ้างนะครับต้องบอกว่าดาวพระเกตุนะครับถ้าใครที่เคยเห็นนะครับเลข9ดาวพระเกตุนะครับมันเป็นจุดสูงสุดหรือว่ามันเป็นตัวเสริมนะครับจริงๆมันมีด้านเสริมแล้วก็พลิกชีวิตให้กับเราได้ด้วยนะครับเหมือนกับว่าใครที่แบบดาวพระเกตุเด่นๆหรือว่าทับดีๆนะครับ ถ้าไม่มีเงินจะมีถ้าไม่มีแฟนจะมีนะและถ้าไม่มีนะครับหน้าที่การงานนะครับมันก็มีโอกาสที่จะมีงานแล้วก็เงินแล้วก็ความรักที่หมุนเวียนเปลี่ยนเข้ามาได้นะครับคราวนี้ครับมาดูว่าทั้ง 12 ราศีนะครับมีดาวพระเกตุเสริมอะไรบ้างครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับดาวพระเกตุเนี่ย สัญลักษณ์มันเป็นเลข 9 ไทยนะครับแต่ถ้าเรานึกถึงพระพุทธรูปนะครับยอดพระเกศนะครับเนี่ยจะเหมือนกับรูปนี้นะครับพระเกศนะครับจะอยู่นะครับบนยอดเศียรของพระพุทธรูปนะครับมันเป็นสิ่งที่สูงเป็นสิ่งที่เสริมเป็นสิ่งที่สามารถจะพลิกฟื้นชีวิตให้คนได้นะครับแต่ต้องบอกว่าทุกอย่างมันก็มีบวกแล้วก็มีลบนะครับวันนี้เราจะพูดถึงด้านบวกเป็นหลักเพราะว่าไอ้ด้านลบนะครับบางทีชีวิตมันจะเหนื่อยมันจะลำบากโอ้โหอย่าไปฟังนะครับผมว่าเราก็เหนื่อยแล้วก็ลำบากมาเป็นหลายๆปีอยู่แล้วนะฮะฉะนั้นมาดูด้านดีๆแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไรตอนที่พระเกตุเสริมของเราหรือว่าเสริมดวงทั้ง 12 ราศีนะครับมานะครับแต่ว่าพระเกตุนะครับจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 20 นะครับกุมภาถึงวันที่ 18 เมษายนนะครับเรามาเริ่มราศีแรกนะครับคือ กับชาวราศีตุลนะครับเป็นราศีที่พระเกตุตอนนี้โคจรอยู่ในจุดที่เกี่ยวข้องกับความรักเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครองของเรานะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจนะฮะฉะนั้นใครที่ช่วงนี้นะครับไม่มีคู่หรือโสดนะครับจะมีคนแวะเวียนเข้ามานะครับผมเน้นเรื่องแรกเรื่องของความรักก่อนนะครับใครที่แบบว่างมานานแล้วนะครับช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหรือว่าใครที่แบบปกติดวงก็มีแต่คนเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยก็จะเข้ามามากกว่าเดิมครับแต่ว่าคนที่อยู่นะครับปัจจุบันหรือว่าคนที่เพิ่งคุยกันสักระยะนะครับเขาอาจจะโอเคถอยออกไปนะครับหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรานะฮะแล้วคนใหม่ก็เวียนเข้ามาครับเพราะฉะนั้นเรื่องแรกคือจะมีคนเข้ามาในชีวิตนะครับเพิ่มเติมเข้ามานะฮะหรือว่าจะเป็นใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตคนใหม่ๆเข้ามาด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ข้อต่อมาครับพระเกตุตัวนี้ครับโคจรอยู่ในพวกราศีเมษนะฮะแล้วว่าเขาเรียกว่าอยู่ในบ้านของดาวอังคารดาวอังคารคือความขยันช่วงนี้ไม่รู้เลยครับทำอะไรก็ตามนะมันจะมีไฟนะครับไฟในการขยันทำงานมากขึ้นเนาะหรือไม่ก็เรียกว่ามีคนใช้เป้วานให้เราทำงานหรือว่าทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานาเพิ่มมากขึ้นนะครับมันก็เป็นช่วงที่มีโอกาสได้เงินหรือรายได้พิเศษเข้ามาใครที่แบบขยันช่วงนี้นะครับบางทีอาจจะเป็นการขยันนะฮะเกี่ยวกับงานประจำนะหรือว่าขยันเกี่ยวกับงานพิเศษนะครับใครที่ช่วงนี้อยากรับจ็อบพิเศษทำเลยนะครับมันเป็นช่วงที่มีไฟในการทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันทั้งงานประจำแล้วก็ทั้งงานพิเศษนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนี้มีเงินเข้านั่นเองนะครับแต่ว่ามันต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าเงินเข้าแบบฟุกๆทั่วไปนะมันต้องมีเงื่อนไขนะครับพระเกตุอยู่ในเรือนอังคารนี่มันต้องเงื่อนไขของความขยันเรื่องไขของ การที่จะทำอะไรเพิ่มเติมมากกว่าปกตินะครับสมมติว่าใครที่มีไอเดียนะฮะอยากจะหารายได้พิเศษ อยากจะไปทำงานนะครับอะไรที่ไม่ใช่งานประจำของเรานะครับหรือว่าอยากรับงานเพิ่มนะครับในช่วงนี้มันจะมีงานเข้ามานะครับถ้าช่วงก่อนๆก็อาจจะแบบเงียบๆเนาะแต่ว่าช่วงนี้สมมติคุณนะครับสมมติว่าเราไปคุยให้กับคนทั่วไป หรือว่าคนที่รู้จักนะว่าช่วงนี้ว่างนะโอเคเปิดรับงานนะนี่แหละเข้ามาเลยนะครับไม่นานครับแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวจะเข้ามาแล้วนะฮะเรียกว่าช่วงนี้มีอะไรให้ทำอยู่ตลอดเวลาถึงแม้คุณมีงานประจำนะครับก็ต้องทำงานประจำเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะมีงานเสริมงานพิเศษหรือว่าบางทีเป็นคำสั่งพิเศษเข้ามาด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้เรื่องงานการเรื่องเงินครับเข้ามาแน่นอนแล้วก็เรื่องความรักอย่างที่บอกครับว่าโดดเด่นแม้แต่ว่าใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะครับมันยังก็มีนะครับช่วงนี้ต้องระวังหัวจิตหัวใจนิดนึงนะฮะมันจะมีคนเข้ามาในชีวิตนะครับทำให้เราสั่นไหวอ่อนไหวหรือทำให้เราแบบกังวลใจด้วยก็ได้นะครับหรือไม่รู้ว่าเราอาจจะไม่กังวลใจนะแต่แฟนเราจะกังวลใจนะครับดังนั้นช่วงนี้พยายามนะครับหาวิธีป้องกันเองนะครับหรือว่า เรียกว่ามีระยะห่างในการพูดคุยกับใครนะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะฮะช่วงนี้คุณคุยกับใครเขาจะเชื่อถือแล้วเขาจะเรียกว่าโน้มน้าวใจเขาได้ครับหรือว่ารู้สึกดีกับเรานะครับฉะนั้นคนราศีตุลในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์นะครับในการพูดคุยในการที่จะมีคนเข้ามาหรือว่าในการที่มีโอกาสที่คุยกับใครเขาจะชอบเรานะครับนะเพราะฉะนั้นใช้เสน่ห์ในการอะไรได้บ้างที่มันจะเกิดประโยชน์ใช้เสน่ห์การหาเงินนะฮะอันนี้จำเป็นมากครับบางคนที่อยากจะหารายได้พิเศษอย่างที่บอกครับว่าช่วงนี้คุณคุยกับใครหรือว่าจะไปรับงานนะครับหรือค้าขายช่วงนี้คุณเปิดหน้างานได้เลยฮะคุณจะขายแล้วคุณก็คุยด้วยตัวเองนะครับหรือว่าอยู่หน้าร้านด้วยตัวเองแบบนี้นะครับเสน่ห์ตัวนี้ทำให้คนซื้อง่ายขายคล่องนะครับบางคนอาจจะมีเรียกว่าปกติอาจจะมีคนแบบถามนู่นถามนี่แต่ว่าไม่ค่อยซื้อนะครับแต่ช่วงนี้ถ้าคุณไปคุยงานเองหรือว่าไปอยู่หน้าร้านเองนะครับโอ้โหคนซื้อกันกระจายนี่เห็นไหมเสน่ห์เอามาใช้เกิดประโยชน์ไม่ใช่ว่าใช้ในเรื่องของทางเพศอย่างเดียวเนาะมันใช้ในเรื่องของลูกค้าก็ได้นะครับเสน่ห์ต่อลูกค้าเสน่ห์ต่อผู้ใหญ่หัวหน้าเสน่ห์ต่อลูกน้องบริวารเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามหรือเสน่ห์ต่อเพศเดียวกันนะครับหรือว่าจะเป็นเสน่ห์นะครับในรูปแบบของคนเมตตาก็ได้นะครับช่วงนี้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็มีโอกาสที่จะได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้มันมีเคล็ดลับคือ ขยันนะครับขยันให้เต็มที่เลยเพราะว่าดาวพระเกตุนะครับอยู่ในบ้านของดาวแห่งความขยันนะครับมันไปกระตุ้นความขยันของเราเพราะฉะนั้นถ้าเรา ช่วงนี้ฝืนอารมณ์แบบเบื่อเซ็งขี้เกียจพระเกตุมันจะไม่เกิดผลต่อเรานะครับมันจะไม่กระตุ้นนะครับเรื่องเงินทองโชคลาภความรักเข้ามานะแต่ถ้าช่วงนี้ขยันนะครับปกติถ้าขยันเต็มที่อยู่แล้วเขาอาจจะสมมติว่าทำร้อยได้ร้อยแต่ว่าช่วงนี้ขยันทำร้อยได้200ทำร้อยได้300เห็นไหมมันคุ้มค่ากว่ากันเยอะนะครับฉะนั้นช่วงนี้ลองนำไปพิจารณาครับในสิ่งที่เราทำได้อะไรที่เราทำได้แล้วก็ช่วงนี้ก็เรียกว่ามันจะมีไอเดียอะไรเยอะนะครับสมมุติว่าคุณอยากจะคิดหรืออ่านหรือจะทำหรือว่าจะลงทุนจะทำอะไรก็ตามคิดดีๆแล้วก็โอเคช่วงนี้สามารถที่จะทำในสิ่งที่เราคาดหวังได้ครับจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับลาไปก่อนมีความสุขมากครับสวัสดีครับ